ตื่นเช้ามาแล้วฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่อัคระนะฮะ พัทยา เป็นโรงแรมเปิดใหม่ ผมจะให้ชมวิวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ฮะ บอกเลยว่านี่จะเป็นห้อง Exclusive อะไรนะ ดีมาก เห็นวิวสวยมาก ตอนกลางคืนจะมองไม่เห็น แต่ถ้าตื่นเช้ามานี่สวยมาก โรงแรมข้างๆเป็นสเปซพัทยา เดี๋ยวเราจะไปก็เจอกันที่สวนน้ำโคลัมเบีย พัทยาเจอกันครับ ไปไปไป โอ้โอ้ ไม่เร็วแล้วก็ไม่ช้า ก็เป็นอันต่อไปฮะไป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  เห็นทุกคนเห็นผมไหมเดี๋ยวไปล้างก่อน ล้างกล้องล้างกล้อง GoPro 12 Black ฮะ บอกเลยว่า ดีมาก ล้างก่อน เสร็จแล้ว ไปกันต่อ เดี๋ยวที่ผมบอกไปว่าเราใช้ของ GoPro ฮะ ของเขากันน้ำดีมากนะ ไม่เชื่อ